ไปแล้วท่านผู้ชม วัด กันแล้วท่านผู้ชม วัด ไปแล้วพี่โก้ อื้อหือ อื้อหือโดน อื้อหือ กราบสบายดีและสวัสดีนะน้านักตกปลาทุกๆคนเนาะกลับมาพบกับช่องอ้วนฟิชชิ่งเนาะมื้อนี้ก็ ออกมาอีกแล้วเนาะออกไม้ประคออยู่ที่ อ่าแคมบักลักสีเนาะมามื้อ มื้อนี้ก็มากับบ่าวไซ Channel เนาะนี่เนาะ มา มานำกันอีกแล้วเนาะสายด่าง <laughs> ว่าเป็นลางอีกเลยเนาะ มาติดตามมื้อนำกันว่ามื้อนี้สิได้แต้มหรือบ่ อ่าพิเศษเนาะมื้อนี้เนาะก็จะใส่เหยื่อตัวนี้แล้วเนาะ เหยื่อตัวใหม่อ่ะใช่แล้วเนาะ <laughs> นี่เนาะ อ่าพริ้มเจอรี่เนาะตัวนี้เนาะ จะใช้เหยื่อพริ้มเจอรี่เนาะมื้อนี้ตกปลาขอเนาะ เราเมืองว่าสิมานหรือบ่เนาะมื้อนี้เนาะมาติดตามเบิ่งนำกันว่ามื้อนี้ สิได้แต้มหรือบ่ไปลุย อ่าสำหรับชุดอุปกรณ์ของเรามื้อนี้ก็จะเป็น คันไบซัน เอส สอง เนาะจับคู่กับ ลอกแบ็กเดวิลโมล็อกเนาะตัวนี้ เหยื่อก็จะเป็นเหยื่ออัน พริมเนาะพริมเจอรี่สีนี่เนาะ ลองสีนี่ลองมาก่อน
Okay.
โอ้โหตีออกเว้ย มีลื่นๆเลยเนาะพริมเจอรี่ สำหรับเหยื่อตัวอัน อื้อหือ
Run.
เต็มแรงมาเลยท่านผู้ชม <laughs> อู้ เป็นเต็มหน่อยนะ นี่เนาะ เต็มแรกมาเลยนะท่านผู้ชม น้อยๆเก็บเงินนะช่วงนี้เก็บไปก่อนนะ คัดคัดคัด โอ้ประสูตร ประสูตรท่านผู้ชม กันแล้วท่านผู้ชม วัด โอ้โห วัดบ่อยู่ โตเนาะท่านผู้ชมปลาชีสม ปลาหยัง ปลาหยังวะปลาหยังวะเดี๋ยวถอยเดี๋ยวถอยก่อน โอ้โห ตีเขียว กันแล้วท่านผู้ชม วัด โอ้โห กัดหางไปแล้ว อืมเนี่ย กัดหางไปแล้ว กัดไป กันแล้วท่านผู้ชม บ่อยู่ นี่อาจจะเป็นข้อเสียเนาะของเหยื่อพริ้ม เหยื่อนอนยาง เพราะว่าปลากัดส่วนใหญ่กัดหางเนาะ กัด กัดบ่โดนอีหลีหรอ ถึงสิอยู่ บางทีก็ปลาน้อยนะ กัดหางแล้วก็ไป วัดบ่ติด กัดนะท่านผู้ชม โอ้ อื้อหือ กัดแหง น่าจะกัดบ่โดนเนาะ ลืมส่งสายเนาะ กันแล้วท่านผู้ชม วัด อื้อหือ โอ้ กระเด็นเลย น่าจะเหม็นปลาสูดเว้ย เดี๋ยวจะหน่อยเอาสปูนลงมึง แล้วท่านผู้ชม ดู แล้วท่านผู้ชม โดนโอ้โห หลุด หลุด โอ้ หลุดท่านผู้ชม ปลาขอนะ โอ้ย หลุดได้จังไรวะ โอ้ผ่านแล้วท่านผู้ชม แล้วท่านผู้ชม โดน แล้วท่านผู้ชม โดน ทะลุเลยเนาะ นี่เนาะท่านผู้ชม แต้มที่สองมาแล้วเนาะนี่เนาะ ใส่งามๆเลยเนาะสนาดได้สามแต้ม <laughs> สี่แต้มแล้วเนาะเพราะว่ากัดดุกระโดดแต่ว่ารุดเนาะเนาะท่านผู้ชมเดี๋ยวขอเก็บปลาก่อนเนาะแล้วตีกันต่อเพราะว่ามันสิค่ำแล้วเนาะ ไปกันต่อเนาะท่านผู้ชม ใกล้สิค่ำเลย เอาละท่านผู้ชม วัด แต้มที่สาม มาแล้วนะ <laughs> แต้มสามแต้มสามมาแล้วนะ ฮะ อ่า แต้มที่สามนี่เนาะมาแล้วเนาะ นี่เนาะท่านผู้ชมแต้มที่สาม อืมบ่ใส่ บ่ใส่โดนแล้วเนาะ โอ้ โห โดนแล้วเนาะบ่ใส่ เดี๋ยวขอเก็บปลาก่อนนะตีกันต่อ มาท่านผู้ชมสองแต้มติดต่อกัน โอ้ขึ้นต่อหน้าต่อตาเลย กัดเลย ตูม อืม น่าจะมีประสูตร กัดบ่ถึง กัดบ่โดน อืม ไกลเกิน Nope. กัดแล้วท่านผู้ชม ท่านผู้ชมโอ้โห วัดสะแรง อื้อหือ กัดนิ่มๆ อื้อหือโดน โดนแล้วท่านผู้ชม <laughs> แต้มที่สี่มาเลยเนาะ นี่เนาะท่านผู้ชม แต้มที่สี่ นี่เนาะ แต้มที่สี่มาเลยเนาะ เดี๋ยวขอเก็บปลาก่อนเนาะแล้วตีกันต่อ ว่าสิคำละ อื้อหือ หางไปอีกแล้ว กัดหางไปอีกแล้วท่านผู้ชม เสียเหงื่อไปแล้ว ยังสีขาวสุดท้ายท่านผู้ชม น่าจะเป็นประสูติกัดหางไปเลย ตัวสุดท้ายแล้วเอาไป ประสูติขึ้นบ่ว่า ฝูงประสูติท่านผู้ชมโอ้ เดี๋ยวเจอสปูน เฮ้ย มันโมแมนเลยเด้อ อิหยังอะ เฮ้ย เฮ้ย ขนหัวลุก อิหยังวะ ตัวดำๆท่านผู้ชม อือหือ ชม โอ้โหแมนโตยังเนาะ ตัวดำๆยาวๆ เฮ้ย ขนหัวลุกว่ะ ท่านผู้ชม สปูนตองแปดแต่ง ใส่หมักเบ็ดสามทาง นี่ โอ้ย โอ้ย บ่ติด วัดเมื่อกี้นี่ วัด วัดลอย นี่นี่โดน โดน อื้อหือใส่ใหญ่ อื้อหือ ใส่ใหญ่ท่านผู้ชม อื้อหือนี่ เฮ้ยประสูตร สปูนตองแปดแต่ง <laughs> หมักเบ็ดสามทาง
แม่นใส่เป็นสามทางบ่
แม่น
โอ้ทางเดียวก็เก่าอยู่แล้ว
นี่เนาะ เนาะท่านผู้ชมเฮากลับมาสรุปผลงานกันเลยเนาะมื้อนี้เนาะ นี่เนาะ นี่เนาะผลงานของเราในการใส่เหยื่อพริมเจอรี่เนาะก็ได้อยู่สี่แต้มเนาะ แล้วก็ใส่เหยื่อสปูนเนาะได้ปลาสูตรตัวหนึ่งเนาะเพราะว่าเห็นปลาสูตรขึ้นลายเนาะ ก็ถือว่ารอดเนาะมื้อนี้เนาะในการใส่เหยื่อพริมเจอรี่เหลือตัวสุดท้ายแล้วเนาะนี่ <laughs> ตัวปลาสูตรกัดหางไปเลยเนาะแต่ละตัว ก็โอเคเนาะท่านผู้ชมสำหรับการออกหมายตีปลาขอมื้อนี้เนาะโดยการใส่เหยื่อพริมเจอรี่เนาะคือว่าก็ถือว่าผ่านเนาะโอเคเนาะท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการที่คลิปต่อไปเนาะว่าสุนาจะไปใช้ต่อโอเคเจอกันคลิปหน้า